สมองพิการคือกลุ่มอาการพิการเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและท่าทางของร่างกายกลุ่มหนึ่งที่เกิดจากพยาธิสภาพหรือรอยโรคในสมองใหญ่ ซึ่งควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย โรคนี้มักเป็นมาแต่กำเนิดหรือตั้งแต่เล็ก มีอาการแสดงและความรุนแรงต่างๆ กันไปทั้งนี้ขึ้นกับลักษณะรอยโรคที่เกิดขึ้นในสมอง และบางรายอาจมีความผิดปกติอื่นๆ รวมทั้งความบกพร่องทางเชาวน์ปัญญาร่วมด้วย ความพิการที่เกิดขึ้นจะเป็นอยู่อย่างถาวรและคงที่ ไม่มากขึ้น ตามอายุ คาดว่ามีทารกและเด็กเล็กป่วยเป็นโรคสมองพิการประมาณ หนึ่งถึงสาม คนต่อทารก หนึ่งพัน คน พบบ่อยในทารกที่คลอดก่อนกำหนดหรือมีน้ำหนักแรกเกิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัมทารกที่มีมารดาเป็นโรคติดเชื้อหรือโรคเรื้อรังบางชนิดขณะตั้งครรภ์ สาเหตุ สมองพิการ ส่วนใหญ่เป็นความพิการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์มารดา โดยไม่ทราบสาเหตุชัดเจน อาการ สมองพิการ อาการผิดปกติมักเกิดขึ้นตั้งแต่หลังคลอด ซึ่งจะปรากฏอาการตั้งแต่อายุ หก เดือนและชัดเจนเมื่ออายุ หนึ่งถึงสอง ปี การรักษา สมองพิการ หากสงสัยเช่นทารกมีพัฒนาการช้า แขนขาเคลื่อนไหวผิดปกติควรส่งไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาล